สวัสดีครับ บ้านสวนแฟนตาซีครับผม วันนี้มาคุมโคน แล้วก็มาอัปเดต มะยงชิดพันทูลเกล้านะครับ นี่ปลูกมา หนึ่งปีครับ ได้แค่นี้แหละครับ ก็ลุ้นๆกับเขาเป็น เออผมไป มันไปทำงานมานะครับ แล้วก็ไปเจอ ไปเจอไอเนี่ยส่วนเนี้ย ลูกมันใหญ่มากเลยนะ ผมว่าวันนั้นที่ไปดู ที่ไปเห็นอ่ะ แล้วก็ชิมดูลูกมันเท่ากับ เกือบไข่ไก่เลย รสชาติจะหวานๆอมเปรี้ยวๆหน่อยๆผม คิดว่า ต้องมีติดสวนละผมเลยจัดมาสี่ต้น นี่ปลูกไปทั้งหมดเลยครับตอนนี้เหลืออยู่สองต้น ต้นนี้เขาผ่านหนาวมาได้ คิดว่า เขาน่าจะรอดแล้วล่ะ ก็เลยมีโอกาสว่า น่าจะได้ ลิ้มรสกับเขาสักทีนะเพราะดูจากใบเขาแล้ว น่าจะไปได้นะ สำหรับนี้ก็มาคุมโคนด้วย เพราะอากาศหนาวครับผมกลัวมันน็อกหนาวเนาะ นี่มีก็มีแตกยอดแตก ใส่ฮิวมิกไปด้วยฮิวมิกกับไอ้ปุ๋ย หกสามสามตาค้างคาว ใส่ไปสองวันเขาตอบสนองดีมากนะ พอรดน้ำเข้าไปใบก็เขียวขึ้นนะครับ พอผมมาที่แรกๆมันจะเหลืองเลย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูก พวกต้นไม้ผสมผสาน ผมแนะนำนะครับว่านี่ต้องมีติดสวนนะครับ สำหรับ มะยงชิดพันทูลเกล้าครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งผมก็สนใจ มะปรางอีกพันหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ศึกษาอยู่พันสุวรรณบาท หรือเปล่า ถูกหรือเปล่าถ้าถ้า ถ้าใครรู้เรื่องมะยงชิดก็ฝากเมนในข้อความมาได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ สำหรับ มะยงชิดพันทูลเกล้าแล้วก็มะปรางหวาน พันสุวรรณบาทนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ มาคุมโคน ให้เขานะครับ เอาฟางที่เหลือใช้เนาะ มาคุมโคน เมื่อเช้าสิบห้าองศาเลย พอมาช่วงบ่าย ร้อนตึ๊บเลย แล้วต้นนี้ เขานิ่งๆอย่างนี้ครับออกไปก็ประมาณเนี้ย ไม่ไม่ค่อย จะวุดวัดเท่าไหร่ แต่ผมผมโอเคนะ ค่อยๆไป สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ